ไปเบิ่งบทสรุปและไฮไลท์ย่อๆของไฟระหว่างเพชรน้ำโขงมงคลเพชรนักมวยซุปเปอร์สตาร์สาวลาวเฮาเนาะที่ว่าพบกับทางด้านแก่นพิทักษ์นักมวยจากประเทศไทยนะก็หลายคนก็อาจจะเห็นกันนะนะว่าผลการตัดสิน ค้านสายตานะบ่เป็นเอกฉันท์กันนะเพราะว่าเป็นทางด้านแก่นพิทักษ์นะเอาชนะไปสองต่อหนึ่งเสียงเดี๋ยวนี้เขาจะไปเบิ่งรายละเอียดไปเบิ่งรายย่อๆกันเลยเนาะก็คือไฟดังกล่าวเนาะจัดขึ้นในวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบห้าที่ผ่านมานะจัดอยู่ที่เวทีมวยวันลุมพินีเนาะประเทศไทยก็น่าจับตาขึ้นชกเป็นคู่ที่ห้าเนาะทางด้านเพชรน้ำโขงพบกับทางด้านแก่นพิทักษ์นักมวยจากไทยนะเดี๋ยวไปเริ่มต้นกันที่ยกทมิตกันเลยเนาะเป็นทางด้านเพชรน้ำโขงเน้นออกมัดและก็เดินหน้าลุย เข้าก่อนเนาะส่วนแก่นพิทักษ์เน้นออกอาวุธวงในเนาะเป็นมวยถนัดของทางด้านแก่นพิทักษ์นะกับประสบการณ์ที่ว่าเน้นเทคนิคต่างๆ ผลักทางด้านเพชรน้ำโขงล้มนอนกองกับพื้นตั้งแต่ยกทมิตพุ่นนะเพื่อหวังตัดกำลังนะแต่ยกทมิตบ่มีหยังหลายนะบ่มีหยังจะแจ้งจบยกที่หนึ่งไปยังเบิ่งเซิงกันอยู่เนาะ ส่วนยกที่สองเริ่มต้น มีอาวุธหลากหลายขึ้นเนาะเป็นแก่นพิทักษ์กลับมาเน้นการออกมัดเดินหน้าลุยเล็กน้อยเนาะส่วนเพชรน้ำโขงก็ออกมัดแล้วก็เตะขาจังหวะหลายๆจังหวะนะ โดยเฉพาะมันท้ายๆยกเนาะเตะขาของทางด้านแก่นพิทักษ์เข้าจังๆเนาะจนมีอาการเนาะเริ่มมีอาการเกือบหลับเนาะทางด้านแก่นพิทักษ์เนาะถึงทางด้านเพชรน้ำโขงเจาะยางกันหลายครั้งพอสมควรเกือบหลับแต่กลับมาได้เริ่มดีขึ้นก่อนที่จะเดินหน้าลุยในท้ายยกนะ แต่ท้ายยกเนาะเป็นทางด้านเพชรน้ำโขงเนาะใส่จักรยานอากาศกระโดดเตะบริเวณหัวของทางด้าน แก่นพิทักษ์นะจังหวะนี้นะแต่ไม่เห็นจะแจ้งปานใดนะถือแบบทักๆนะเกือบเนาะถ้าถึงเต็มๆนี่ครับห้องน็อกแน่นอนนะก่อนที่ว่าจะจบยกที่สองไปทางด้านแก่นพิทักษ์ก็มีอาการเลือดออกบริเวณคิ้วซ้ายนะแล้วก็เจ็บขาทางซ้ายทางขวาได้เนาะถึงทางด้านเพชรน้ำโขงเจาะยางไปเข้าสู่ยกที่สามยกสุดท้ายนะแลกมัดกันมันตั้งแต่ต้นยกกันเลยนะ แก่นพิทักษ์ก็กลับมาดีขึ้นหลังจากมีอาการเจ็บขาเดินหน้าลุยอย่างหนักเนาะออกมัดซ้ายขวาแต่ว่าบ่เข้าเป้าปานใดเนาะโกงกันข้ามกับทางด้านเพชรน้ำโขงเนาะถึงว่าจะถอยแต่ก็สลับออกมัดเตะขาท้ายๆเกมเนาะเป็นทางด้านแก่นพิทักษ์เดินหน้าลุยอย่างต่อเนื่องออกมัดก็เข้าเป้าจำนวนหนึ่งเนาะ ก่อนที่ว่า ระฆังจะเสียงดังขึ้นเนาะบ่มีการน็อกเกิดขึ้นเนาะไฟนี้เนาะแต่ว่ามาฟีกันอยู่ที่ ผลการตัดสินนะกรรมการสู้มือให้กับทางด้านแก่นพิทักษ์โดนบางทรายเอาชนะไปสองต่อหนึ่งเสียงบ่เป็นเอกฉันท์นะก็คือกรรมการสองคนให้ทางด้านแก่นพิทักษ์ชนะอีกหนึ่งคนให้ทางด้านเพชรน้ำโขงชนะนะก็ถือว่าบ่เป็นเอกฉันท์กันเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งวิเคราะห์หลักเกมกันแน่นะคือหลายคนเห็นนะนะค่าสายตานะขนาดกรรมการยังตัดสินหนึ่งเสียงให้เพชรน้ำโขงชนะสองเสียงให้ทางด้านแก่นพิทักษ์ชนะนะ เกตให้มีหลายคอมเมนต์หลายคำเว้าคำว่านะว่าเพชรน้ำโขงควรชนะนะออกหมัดหลายกว่าเข้าเป้าหลายกว่า แต่บางคอมเมนต์ก็ให้ทางด้านแก่นชนะเนาะเพราะว่าเป็นฝ่ายที่เดินหน้าบุกคุมเกมได้ประมาณนี้ก็ผลการตัดสินออกมาแล้วเนาะก็ต้องยอมรับนะแต่แอดก็ยังยกให้เพชรน้ำโขงชนะอยู่เนาะเพราะออกหมัดเข้าเป้าหลายกว่าเนาะจะแจ้งกว่าการถอยนั่นก็ว่าสำคัญบ่ก็สำคัญนะแต่ว่าถอยแล้วมันสามารถเฮ็ดให้ผลการแข่งขันดีขึ้นก็ถอยได้เนาะโดยเฉพาะยกที่สองเนาะทางด้านเพชรน้ำโขงเจาะยางในยางจะแจ้งแก่นมีอาการเนาะมีอาการเกือบปิดเกมได้แล้วก็มีจังหวะจักรยานอากาศเตะเข้าบริเวณหัวของแก่นเนาะแต่ว่าน่าเสียดายเนาะทางด้านเพชรน้ำโขงจบบ่ได้นะถ้าจบยกสองได้ปิดบัญชีได้ก็น่าจะชนะน็อกไปเนาะ ก็เป็นบทเรียนกันหลายเติบเนาะเพราะว่ายกที่สามเข้ามาน่าจะพลาดท่านะเพราะว่ายกที่สามมันเพชรน้ำโขงถอยหลายเนาะเฮ็ดให้ กรรมการเบิ่งว่านี่เป็นเหตุผลที่ว่าให้แก่นชนะไปเนาะส่วนใหญ่แก่นพิทักษ์เนาะใส่ มัดเข้าเป้า สองสาม ครั้งแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะใส่การเวียงเพชรน้ำโขงเห็นล้มลงพื้นเนาะเพื่อตัดกำลังเนาะจังหวะวงในเนาะเป็นจังหวะถนัดของทางด้านแก่นพิทักษ์นะอย่างไรก็ตามผลการตัดสินออกมาแล้วเนาะบ่ให้ดราม่ากันเนาะยอมรับและเอาใจช่วยให้กำลังใจทางด้านเพชรน้ำโขงต่อไปสู้ต่อไปเนาะเขายังมีไฟต่อไปเนาะ บ่ต้องเสียใจไฟนี้น้องเฮ็ดได้ดีที่สุดก็แล้วนะไปเบื้องล่างเกมกันนะเป็นทางด้านแก่นพิทักษ์โนนบางทรายนะเพิ่นก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ยอมรับว่าตอนที่ว่าถึกทางด้านเพชรน้ำโขงเนาะเจาะยางนะมีอาการเนาะเพิ่นบอกว่าถ้าย่ำอีก สามสี่ ดอกอาจจะนอนเนาะแก่นพิทักษ์เพิ่นก็ บอกว่าโชคดีเนาะที่ว่ารอดมาได้และก็ยกที่สามสามารถเดินหน้าลุยและก็สามารถจบยกที่สามได้สวยดูเนาะนี่เป็นบทสัมภาษณ์ของแก่นพิทักษ์ มีการสัมภาษณ์หลังเกมส่วนเพชรน้ำโขงยังไม่ได้มีการเปิดเผยเถื่อว่าได้ให้สัมภาษณ์บอกเนาะ เดี๋ยวถ้ากลับมาลาวก่อนเนาะเพิ่นจะมีการไล่สดตามสไตล์เพิ่นนะตามสไตล์เพิ่นกับไอ้เคยเพิ่นก็คือโค้ชเนาะโค้ชทางด้านจานบุญปอนนะมันจะมีการไล่สดผ่านเพจของ เอ็ม เค พี Boxing Gym หรือว่าค่ายมงคลเพชรนะก็ติดตามถ้ามีข้อมูลไว้อาจจะมีการแชร์ลิงก์มาให้เบิ่งนะอัดคลิปมาให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะอย่างไรก็ตามจากไฟดังกล่าวนะเขตทางด้านเพชรน้ำโขงเพิ่มสถิติชกในรายการนี้วันลุมพินีไปเจ็ดไฟนะชนะไปสามไฟเสียไปสี่ไฟชนะน็อกสองไฟชนะคะแนนหนึ่งไฟส่วนไฟที่เสียมันเสียคะแนนทั้งหมดกันเลยเนาะก็ถือว่าบ่ถึกน็อกจักเทื่อนะถ้าติดตามเอาใหม่สู้ๆเด้อเพชรน้ำโขงเจ้าสุดยอดได้ไฟหน้าเอาใหม่ท้อได้แต่ห้ามถอยกลับมาใหม่กลับมาสู้กันใหม่